เกษตรทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงร.9 ท่านสอนให้พวกเราอยู่อย่างพอเพียง ผมก็เลยทำอย่างที่ท่านบอก ผมทำนาอยู่ที่นครสวรรค์ 30 ไร่นะครับ ทำเอาข้าวไว้กินเอง แล้วก็ที่เหลือก็ขาย ที่บ้านผมไม่ซื้อข้าวกินครับ สีกินเอง ส่วนที่นี่โคราชนะครับ ผมจะทำเป็นสวน ผมมองเห็นป่ากล้วย ป่าข่า ป่าตะไคร้ มีพืชผลทางการเกษตรหลากหลายผสมผสานกัน ถึงแม้ตอนนี้จะมีแต่ป่ากฐิน แต่ภาพที่ผมเห็น ผมก็เห็นภาพนั้น ผมจะสร้างมันขึ้นมาด้วยสองมือของผมนี่แหละ แต่ตอนนี้ที่แน่ๆ ก็คือว่าในน้ำนี่มีปลาชัวร์ครับ ผมเลี้ยงปลาไว้ทั้งสองสระเลยครับ เพื่อที่ได้จะประหยัดค่ากับข้าว เพราะอาหารเราก็อยู่ในสระนี้ ผมรักและศรัทธาในเกษตรทฤษฎีใหม่ ของพ่อหลวงร.9 อยู่อย่างพอเพียง ผมทำไร่นาสวนผสมครับ แล้วก็ทำงานประจำด้วย ผมใช้เวลาพักของผม 15 วัน ในการทำสวน ผมจัดสรรเวลาครับ และเราก็ต้องมีเวลาให้กับครอบครัวด้วย นี่ก็ยังไม่เสร็จหรอกครับ ผมเพิ่งถางป่าไปได้แค่ครึ่งเดียวเอง ที่ตรงนี้ประมาณ 6 ไร่ครับ รวมทั้งสระ รวมทั้งพื้นที่ที่ว่าใช้เพาะปลูก ภารกิจแรกของผมคือผมจะใช้ไม้กระถินพวกนี้ เผาเป็นถ่านครับ โดยใช้ถัง 200 ลิตร ผมเสียดายครับไม้กระถิน ถ้าซื้อถ่านเขาก็แพงครับ ถุงละต้อง 50 บาท ผมเผาใช้ดีกว่าครับ เผาทีนึง ผมก็ใช้ได้แล้ว ใช้ได้แล้วครับ เป็นเดือน ตอนนี้มีแค่กล้วยนี่แหละครับ 4-5 ต้น แต่อนาคต ผมจะปลูกกล้วย รอบพื้นที่ครับ เลาะตามรั้ว และพื้นที่ส่วนกลาง ผมก็จะปลูกพวกข่า ตะไคร้ หอม ใบมะกรูด แล้วก็ปลูกพืชผัก หลายๆ อย่างปะปนกัน ผมเชื่อว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ จะทำให้ผมอยู่ได้ คนที่ทำไม่สำเร็จผมว่า เขาก็เก่ง เขาก็สู้นะครับ แต่เขาคือว่าเขายังไง เขาเดินไม่สุดครับ พอเจอเรื่องปัญหาหน่อยเขาก็ล้มเลิก ปล่อยทิ้ง ยังไงก็ช่วยกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจในการสร้างไร่นาสวนผสมของผม ว่าจะสำเร็จไหม ช่วยติดตามดูกันยาวๆ นะครับเพื่อนๆ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวครับ ยังไงผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ พูดเยอะไปเดี๋ยวเพื่อนๆ จะเบื่อกันซะก่อน ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ